Root 6 minus square root 3 and plus 3 again คำตอบสุดท้ายต้องเป็นแบบนี้ครับ กับอีกหนึ่งวิธี นักเรียนบอกใช้หารกระจายอย่างที่ครูสอนดิ แบบอาทิตย์ที่แล้วบอกว่าเอ้า root 15 ตัดให้หมดเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้คำตอบออกมาเหมือนกัน เดี๋ยวครูโชว์ให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้ครูทำอ้อมนะ อ่ะรอเช็คก่อน ใครมีคำถามมีไหมลูก ไม่มีนะ ถ้างั้นครูขออนุญาตพูดต่อเลยนะ ถัดมา next ต่อนะครับ ถัดมาในที่นี้ เริ่มครับ ครูขออีกหนึ่งวิธี โอ้ครูทำทำไมอ้อมเสียเวลา ครูสอนไปครั้งที่แล้วทำแบบไหนนะ กระจายตัดกระจายเลยครูหนูใช้แม้15 หารเลย โอเค divide by root 15 จบ นักเรียนได้เป็น square root 6 minus square root 3 plus 3 อ้าวครูทำไมบรรทัดเดียวจบ อ่ะก็เนี่ยอยู่ที่นักเรียนเลือกเอาเลยจะใช้แบบไหนก็ได้นะครับ เชิญ โอเคครับ ต่อมา next ข้อต่อมาข้อที่4ครูขอกล่องสุ่มครับ คราวนี้ไม่ใช่กล่องสุ่มครับ สุ่มเลขที่ครับ เลขที่3อยู่ไหมลูก อิทธิเชษโอ้จบแล้ว โอ้นักเรียนฮัลโหลมาข้อที่3ลูก เอ้ยแม่ข้อที่4มา นักเรียนทำไงก่อน divide โอ้โหชีจังไม่เย็บจบแล้ว เมื่อคืนทำอะไรลูก ดูบอลรับใช้ชาติเล่นเกม หรือพบปะประชาชน หรือจับเขาคุยกับผู้ปกครองอยู่ยังไงบ้างลูก โอ้งั้นเดี๋ยวครูข้ามก่อนอิทธิเชษจบแล้วไม่พร้อมเรียนไปหักคะแนน ติดลบเลขที่5ลูกอยู่นะครับมาครับเลขที่5เชิญครับผม5ในที่นี้มาเริ่มตัวโจทย์ของครูมาดูก่อนนะ start เขาบอกว่า 2 square root 55 minus square root 78 นักเรียนทำไงก่อนจะใช้ถอนรูทแต่ละก้อนก่อน หรือจะตัดเลยแล้วแต่เรา ตัดเลยนะครับ โอเค cut เลยได้เป็น cut by 13 ตัดหมดทุกตัวนะ ได้เป็น 2 square root minus plus square root 9 ก่อน ขอช้าๆก่อนนะครับ ได้เป็น square root 9 โอเค equal 3 correct ได้เป็น 2 square root 5 minus square root 6 plus 3 correct โอเคครับ next อันนี้ conjugate เนาะอิทธิเชษมาครับการบ้านที่เราทำมาโม้ให้ครูฟังหน่อย ข้อที่ 5 ครับ multiply เท่าไหร่ลูก คูณเท่าไหร่ลูก multiply อ่าฮะ แล้วไงต่อลูก plus เหรอ minus square root 5 ลบนะครับ นักเรียนเครื่องหมายตัวตรงข้ามตรงกลางนะ over minus square root 5 again อ่ะ calculate ให้ครูครับคิดเลขต่อ distribute กระจายก่อนได้เป็น equal ได้เป็นเท่าไหร่ครับ เอาก้อนแรกก่อนนะ ช้าๆก่อน 28 โอเคครับ square root 36 โอเคครับ หรือจะใช้ 6 times 6 หรือใครจะถอดเป็น 6 เลย ก็ไม่ผิดลูก Next minus 30 Next ต่อโลก And last one. Minus 15 square root 25 over next โอเค อันนี้คูณกระจายนะ เด็กบางคนจะใช้สูตรก็ได้นะครับ ต่อมา next ต่อเลยนักเรียน Plus 4 square root 30 and last one minus square root 35 calculate ต่อครับ นักเรียนได้เป็นยังไงบ้างนี้ เชิญเลยลูก เอา numerator ก่อน ตัวเศษ ทำไงก่อน root 36 equal ถอดได้ถอดก่อน เดี๋ยวรอ equal โอเค 68 อันนี้ก็คือ 68เหรอลูก แต่68เหรอลูก 68 อ๋อ 168 โอเคครับ ตรงนี้ก่อนได้เป็น 6 นะครับ equal 6 ได้เป็น 168 โอเคครับ next square root 30 calculate เลยลูก ได้เป็น 19 square root 30 โอเคครับ next square root 25 equal minus 75 over ตัวส่วนด้านล่างลูก ได้เป็น 4 square root 30 cut โอเคครับ ตัดกันเหลือ 0 ครับ ต่อมา next 6 96 correct minus 5 โอเค next last step ละข้างบนคลิกเลขกันต่อได้ ได้เป็น equal 93 minus 19 square root 30 over 91 correct โอเคครับ จบยัง หรือว่านักเรียนตัดต่อ คำถามคือลูก มีครูคิดเลขผิดหรือว่าไงลูก มันต้องมีคนใดคนหนึ่งผิดหรือยังไงลูก มันดูแปลกๆ เดี๋ยวนะ-12 โอเค ถูกต้องครับ บวกครับโดนอิทธิเชษวางยาหรือครูฟังไม่ดีเอง โอเคครับ เพราะฉะนั้นเป็นบวกครับลูก ขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้นได้เป็น minus เอ้ย plus 5 โอเคครับโอเคครับ แย้งได้เลยลูก โอเคครับ plus 5 square root 30 นะมีตรงไหนอีก ตรงยัง น่าจะตรงกันนะ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก มาหมายถึงตัวแป๊บนึงนะ ตัวเขียว โอเคครับ อิทธิเชษวางยาครูหรือครูโดน เดี๋ยวครูฟังไม่ดีวันนี้แป๊บนึง minus 3 ถูกต้องครับลูก ได้เป็น minus 15 โอเคครับเพราะฉะนั้นได้เป็น 100 อันนี้ได้เป็น 53 แป๊บนึงนะ ใช้แม่สาบไม่ได้ละ อันนี้ โอเค ตรงยังลูก หรือมีตรงไหนอีก ตรงแล้วนะโอเคครับ อ้าว เช็ค เสร็จแล้ว next ไปดูต่อนะครับ ถัดมา ข้อต่อมาข้อที่ 6 ขอ number 17 อยู่ไหมลูก CJ โอเคครับ CJ 17 ข้อนี้ข้างบน กระจายกำลังสองสมบูรณ์ก่อนได้ แต่ข้างล่างก็ใช้สูตรได้ก็คือ differential นั่นเองนะครับ ผลต่างกำลังสองเริ่มเลย แล้วแต่นักเรียน โอเคครับ equal 4
Four minus four times square root three.
งงแล้วแป๊บนึง 4 minus ก่อนหรือ 4 square root 3 เลยลูก
Four minus four times square root three.
อ่ะฮะโอเคอันนี้ plus 3 โอเค correct อันนี้ใช้สูตรหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง2หน้าหลัง2 2เป็น4หน้าหลังนะครับบวก3ถูกต้องครับหรือใครไม่ทันนักเรียนคูณกระจายอย่างนี้ก่อนได้นะครับเดี๋ยวครูไปทดให้ดูข้างบนนะ ช้าๆโอเคครับได้เป็น 4 minus 2 square root 3 minus 2 square root 3 plus 3 โอเคครับ over
Over nine minus
โอเคอันนี้ใช้สูตรแล้วต่อมาข้างบนครับ numerator equal
7 minus four times square root three.
over 4 โอเคครับ ตัดได้ไหมลูก ตัดไม่ได้นะเด็กบางคนบอกนี่ไงครู4ตัดแต่ด้านหน้าตัดไม่ได้นะลูกเพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้ครับโอเค correct อ่ะเช็คต่อ ต่อมาไปดูต่อข้อต่อมา number 21 อยู่ไหมลูก yes 11 yes 11โอเคครับมา ข้อที่7มาดูต่อ เสร็จแล้วนะครับต่อนะครับ ต่อมา อันนี้มันหารอยู่นักเรียน เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก่อนแต่ว่ารูทตรงนี้ครูไม่ได้เขียนผิดนะคาไว้ได้เลยมาเป็นรูท5ลบ2งั้นเดี๋ยวนักเรียนไปนั่งแก้ก่อนครูขออนุญาตเปลี่ยนก่อนได้เป็น root 5 plus 2 over root 3 over minus 1 time ครูขอเปลี่ยนหารเป็นคูณก่อนนะ time เท่าไหร่ลูก
Square root five minus
คิดเลขเลยได้ไหมขอเลยเป็น square root 5 minus 2 equal square root 3 over 2 calculate ต่อเลยลูกต่อเลยลูกทำไมต่อครับ
ได้เป็น square root 15 plus 2 square root
Square root 15 plus 2 square root 3 over
Plus one minus
plus 1 มาจากไหนนักเรียน เนี่ย อ๋อนักเรียนคิดเลขเลยโอเค correct โอเค plus 3 minus 2 and minus square root 3 โอเคครับต่อครับตรงข้างบนเหมือนเดิมลูก numerator square root 15 plus 2 square root 3 over
Square root Three plus
plus 1 ตอบอย่างนี้ได้ไหม โอเค ไม่ได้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 โอเคครับ multiply
Multiply square root 3 minus 1.
โอเค square root 3 minus 1 เดี๋ยวครูขออนุญาตแบ่งฝั่งนะ ต่อมา numerator นักเรียนกระจายต่อเลยลูกได้เป็น equal
Square root 45 minus square root
next
plus 6 minus 2 square root.
โอเคครูขออนุญาตเขียนเป็น2คูณ3ก่อนนะ minus 2 square root 3 correct over
Square root 3 power of
square root 3 power of 2 โอเค
minus 1 power of
หรือ1เฉยๆก็ได้นะครับ โอเค correct อ่ะ รอครับ เดี๋ยวเรามาจัดรูปจัดทรงกัน square root 45 equal root 45 เกิดจาก
3 square root
โอเค 3 times 3 times 5 get 3 to outside คือ 3 square root 5 minus root 15 root 15 ทำอะไรต่อไม่ได้นะครับนักเรียน plus 6 minus 2 square root 3 over
3 minus
ข้างบนจัดรูปทำอะไรต่อไม่ได้ครูก็คาไว้อย่างนั้นแหละ over ส่วนด้วย correct โอเคครับ เอาเช็คแป๊บนึงนะครูเช็คก่อนเหลือกี่ข้อ 1 2 3 4อ้อมีแก้สมการด้วยนี่หว่าแป๊บนึงนะ question โอเค ต่อมา next คนต่อมา 27 อยู่ไหมจ๊ะ เยเจ โอเคครับ สุดขอบ หนูพูดเสียงดังนิดนึงนะลูก เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ ออนไลน์ใครไม่เสร็จอีกยกมือยกมือยกมือมีไหมลูก ไม่มีนะ โอเค next ขออนุญาตพูดต่อนะครับ ต่อมา ข้อนี้นักเรียนทำไงก่อน start พูดดังกว่านี้ได้ไหมลูก
หนูดึงตัวร่วม
ดึงอะไรนะ ตัวร่วมด้านบนออก หนูเห็นว่ามันคืออะไรครับลูก มีแม่สองนะครับ เพราะฉะนั้นหนู get two to outside ก่อนของ for numerator โอเคครับ ดึงตัวร่วมก็คือใช้ common นั่นแหละ ก็คือ root 2 plus square root 3 over
2 Two square root three plus two square root
โอเค อันนี้เกิดจาก 12 เพื่อนเราก็ไปแยกถอด root มาก่อน ก็เลยได้ออกมาเป็น 2 times 2 times 3 2 square root 3 correct plus 2 square root 2 correct next
Minus 4 square root
โอเค อันนี้ได้เป็น 16 times 2 4 square root 2 correct แล้วไงต่อลูก
เอาเครื่องหมาย
โอเค ได้เป็น equal for the denominator นะ ตัวส่วนได้เป็น
Two square root three minus two square root
minus 2 square root 2 get 2 to outside เหมือนกัน ดึง 2 ออกก่อน โอเคครับ เป็นวิธีที่ดี แต่ถ้าใครไม่ได้ดึงไม่ผิด นักเรียนคูณเข้าไปได้เลยลูก แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันตัดกันได้อยู่ดีนะครับ ได้เป็น square root 3 minus square root 2 cut by นักเรียนใช้ตัดแม่2วะ cut by 2 โอเคครับ and conjugate ต่อนะ multiply
Square root two plus square root three.
Square root 2 plus square root 3หรอ นักเรียนเขียนอย่างนี้เหรอลูก แป๊บหนึ่งนักเรียนดูตัวส่วนก่อนนะ ส่วนตอนแรกนักเรียนเป็น root 3ลบ root 2ป่ะ ถูกไหมหนูเวลา conjugate นักเรียนเปลี่ยนแค่เครื่องหมายตรงกลาง ตรงกลางนะ แต่ตอนนี้นักเรียนใช้เป็น มันอ๋อแป๊บหนึ่งถูกแล้วถูกแล้ว โอเค ถูกแล้ว แต่แค่สลับที่กัน โอเค ครูโอเค ได้เหมือนกัน โอเค ถูกแล้วครูขอสลับอย่างนี้แทนแล้วกัน โอเค แล้วนักเรียน distribute ให้ครูเลย ถูกแล้ว โอเค โทษทีครับ numerator equal numerator ได้เป็น 5 โอเค ได้เป็น 3 plus 2 plus 2 square root 6 โอเคครับ over นักเรียนกระจายมาได้เท่าไหร่เอ่ยตัวส่วน equal ได้เท่าไหร่ครับ รอ ได้ไหมลูกตัวส่วน ได้เป็น หนูทำเหมือนครูวะถ้าหนูทำเหมือนครูได้ กระจายตัวส่วนด้านล่างก่อนเดี๋ยวรอก่อนนะ ถ้าได้แล้วเดี๋ยวรอต่อ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับ 3 minus 2 correct ก็เกิดจากว่าหน้าหน้าลบหลังๆถูกต้องครับโอเคครับ ถูกแล้วลูก 3 minus 2 โอเคเพราะฉะนั้นข้างบนได้เป็น 5 plus over 1ครูขออนุญาตไม่เขียนโอเคครับถูกต้องละ อ่าฮะ รอ เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้มี speaking test ป้าแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูเช็คก่อน ถึง มีใครมีคำถามไหมลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวครูให้เวลาทำ15 นาทียังไม่ใช่การบ้านนะยังไม่ได้สั่งให้นักเรียนเปิดหน้าสุดท้ายเป็นงานทบทวนให้หลังจากนี้จะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครูจะใช้เป็นถูกเขาเรียกว่า advance แล้วคือครูจะจับผสมทุกอย่างแต่ครูเดี๋ยวครูสอนให้แต่ให้นักเรียนทำหน้าสุดท้ายมี15ข้อระหว่างรอนะครับเป็นการทบทวนให้แล้วหน้าสุดท้ายนะหลังจากนี้จะเป็นเนื้อหาที่กึ่งๆม.ปลายแล้วเดี๋ยวครูเอามาแทรกให้นะครับแล้วเดี๋ยวครูขอ test เพื่อนต่อระหว่างรอเช็คชื่อนะ ออนไลน์เหมือนกันนะเดี๋ยวครูขอแป๊บนึงนะ9 21 31อยู่นี่หมดเลยโอเคครับเดี๋ยวรอสักครู่นะลูกอ่ะ